สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิวสินค้านะครับผมเป็นโต๊ะทำงานเหล็กเข้าใหม่นะครับขนาด120 คูณ70 เซนติเมตรนะครับผม แบรนด์ KINGDOM นะครับตัวนี้เป็นโต๊ะทำงานเหล็กนะครับผม สภาพนะครับอยู่ประมาณ 70-80% มีร่องรอยถลอกค่อนข้างน้อยนะครับ ของมีจำนวนค่อนข้างหลายตัวนะครับมีอยู่ประมาณ20ตัวเข้ามา ก็จะมีลิ้นชักสำหรับเก็บตัวนี้นะครับ นี่ครับผมลิ้นชักข้าง3ตัวนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ตัวละ2,500 บาทนะครับผมมีจำนวน20ตัวนะครับ ตำหนิร่องรอยก็แต่ละตัวจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับบางตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0810608512 นะครับสามารถใช้เบอร์นี้แอดเป็น ID Line เข้ามาสอบถามได้เช่นกันหรือจะเป็นช่องทางติดตามอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Google Map นะครับผมลูกค้าก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับว่าจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับผม